สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมเองก็จะพาทุกคนนะครับมาเดินงานเกษตรอีสานใต้นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอ่อจัดขึ้นช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ วันนี้ผมมาช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็มาเดินกันช่วงเย็นนะครับ ประมาณช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็มากับคุณแม่สองคน เดินทางมาจากบ้านที่อำเภอเดชอุดม ระยะทางจากเดชอุดมมาที่อ่าม.อุบลก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ไกล
มันก็เป็นงานย่างกลางคืน
ก็สามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวมาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆนะครับ
นี่หม้องเขาถ่ายรูปนำบักบวบยักษ์
ก็เอ่อ
นี่เด้ไปเบิ่งติล่ะ ไปเบิ่งใกล้ใกล้
มาจัด ให้เราได้
กินได้เลยเว้ย
ชมได้
ฮะ
อ่ารับความรู้นะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรวมนะครับ
ก็บายได้เขาให้บายนั่นล่ะ
อ่าที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น
ก็สิกินได้ตัวของแท้เดะนี่
อ่าสวนสาธิตแปลงการเกษตรนะครับ น่าจะเป็นของนักศึกษาคณะ เกษตรศาสตร์ของม.อุบลนะครับ อันนี้จะเป็นแปลงปลูกบวบนะครับ คุณแม่ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ ปกติก็บวบตามบ้านก็มีลูกเล็กนะครับ ไม่มีลูกอ่าใหญ่แล้วก็ยาวขนาดนี้นะครับ คุณแม่ชอบมากนะครับ
เออ เอา
ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ ปกติแล้วตามบ้านที่เราเอ่อปลูกไว้รับประทานหรือว่าซื้อกับที่ตลาดนะครับ ก็จะมีผลไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นผลงานที่เขาปลูกทดลองนะครับเป็นพันธุ์สายพันธุ์ของเขานั่นแหละนะครับ
บวบอิหยังวะน้อง ใหญ่แรงว่ะ
มีผลที่ยาวมากนะครับ แล้วก็มีลักษณะอวบอ้วนด้วยนะครับ
ก็ปลูกอยู่นี่ล่ะนี่
น่าจะไปต้มไปทำแกงน่าจะอร่อย
เขาก็ปลูกอยู่นี่เลย อืม
ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ
นี่ต้นมัน เครือมัน
แต่ก็น่าจะกินได้แหละครับ คุณแม่ชอบมากเลย ดูเพลินเลยครับเพื่อนๆครับ
อืม
เขาหากินก็มี อุ้ยหอมเว้ย หอมแฮง เออที่ขี่สะมาอยู่นี่บ่ นั่งเป็นเซลเซลดูเลย
คุณแม่ไปพุ่นย่างไปพุ่นหมองเขาถ่ายรูป
หลังจากที่เราได้ชม เอ่อ สวนจัด
เนี่ยก็ได้เลยเนาะ
แสดงพันธุ์พืชต่างๆนะครับ แล้วก็มาเดินตรงลานกิจกรรมนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ
บักเพชรก็ บักเพชรก็ขี่ม้าคือ
ประชาชนมากมายที่มาเที่ยวชมนิทรรศการงานในวันนี้นะครับ
พุ่นหมองเขาถ่ายรูปก็กังหันใหญ่
ตรงนี้ก็จะเป็นตรงแลนด์มาร์คถ่ายรูปนะครับ ของงานเกษตรอีสานใต้ของม.อุบลนั่นเองนะครับ
ม้าใหญ่
บรรยากาศก็ไม่ร้อนครับ เดินชิลๆสบายๆครับ เห็นม้าแวบๆก็จะมีให้ อ่า ผู้ที่สนใจได้ลองนั่งลองขี่ม้ากันดูนะครับ
มันแถวนี่บ่มันเขาเก็บหรอบ่
นี่ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ
เอาสวนดอกไม้ก็มีห้อง
อืมพุ่นพุ่นหม้องเขาถ่ายรูปหลายๆแม่นอยู่บ่พุ่น
มาเที่ยวกับคุณแม่สองคนครับเพื่อนๆครับ ยังไงแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับ
นี่มามาถ่ายรูปหันหน้ามาพี่
ช่องของผมด้วยนะครับ
ดอกไม้ก็ สวยเลย
ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็จะถ่ายคลิปมาฝากกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศเป็นแลนด์มาร์คเพื่อนๆเขาก็ อ่า มารอถ่ายรูปเต็มเลยนะครับ
เออไปเบิ่งดิล่ะ ไปทางพุ่นพุ่นแม่ไปทางพุ่นแม่ไปทางพี่
คุณแม่ก็ ต้องถ่ายนะครับ
เออไปเด้อ
ภาพสองภาพก็ว่ากันไปนะฮะ <chuckles>
เขาส่องมึงหยังนี่เอาแม่หันหน้ามาแม่เออ
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงสวน
เออไป ผมถ่ายแล้วท่านตะวัน
ทานตะวันกันแล้วนะครับ
อู้มีคนคนเต็มแปลง
ไม่รู้ว่าไปปลูกตั้งแต่ตอนไหน
คนเต็มอยู่ในแปลง
ในสวนสวยมากเลยครับ
คนเนี่ยอยู่ในหันนะ
ทุกคนที่มาเที่ยวงานก็ต้องมาเก็บภาพกับสวนทานตะวันนี่แหละครับ
เขาเขาไปทาน เขา เขาไปที่ละ
เพราะว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งนะครับ สำหรับงานเกษตรอีสานใต้นะครับ
บ่เปียกมาพี่พี่
ซึ่งมีการจัดทุกปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นศิษย์เก่าของม.อุบลเหมือนกันครับ เอ่
เออ
อ นานจบมานานแล้วนะครับ ประมาณเกือบ เจ็ด แปด เก้า สิบ ปีได้ครับ ประมาณ เก้าสิบ เก้า ปี สิบ ปีเนี่ยนะครับ จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ
อืมถ่ายถ่ายละ ถ่ายละ
เอ่อ ตอนเรียนอยู่ม.อุบลก็เนี่ยแหละครับ ก็จะมาเที่ยวงานเกษตรอีสานใต้ทุกปีเลยนะครับ ก็หลังจากเรียนจบมาก็มีโอกาสแวะไปนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ที่อุบลอยู่แล้วนะครับ งานเขาก็จะมีการจัดก็ไปซื้อของอะไรเงี้ย ก็มาเดินเที่ยวนะครับ ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากโควิดน่าจะไม่ได้จัดประมาณปีสองปีเนี่ยแหละครับ เอ่อ ก็เพิ่งมีการมาจัด ตัวนี้ก็จะเป็นสวนทานตะวันนะครับ คุณแม่ก็เดินเพลินเลยนะครับ แล้วก็ อ่า แอบถ่ายคุณแม่ด้วยนะฮะ <chuckles> สวยครับ สวย สวย สวยมากเลย ถ้าเป็นช่วงกลางวันแสงน่าจะสวยครับ แต่ว่าแดดน่าจะร้อนนิดหนึ่งนะ แต่ว่าก็มาเที่ยวช่วงเย็น ๆ ค่ำ ๆ เนี่ย ก็บรรยากาศได้เลย แสงสว่างก็พอมีนะครับ ก็ตามที่อยู่ในคลิปเลยนะครับ ก็จะมีไฟสปอตไลต์ อะไรอย่างเงี้ย ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพกันนะครับ อันนี้คุณแม่ออนซอนนะครับ เขาเรียกว่าออนซอนนะครับ ออนซอนมากเลย อันนี้ผมเองครับ เดินชมนะครับ
ยามวันก็ร้อน
เว้นก็ฮ้อนแดด
อืม
เราก็มาต่อกันที่สวนดอกไม้นะครับ คุณแม่ชอบมากเลย บอกให้ถ่ายรูปเยอะ ๆ <chuckles> อันนี้ไม่รู้ว่าคันคายอะไรหรือเปล่านะครับ เราเองเข้าสวนดอกไม้ตรงนี้เราก็มีอาการระคายเคืองเหมือนกันนะครับ ต้องรีบออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดเลยนะครับ ดอกไม้สวยครับ เพื่อ เอ่อ เพื่อน ๆ ก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสวนสาธิต
มาก
นะครับ การปลูก
บักนาว
มักน้ำ
ไม่รู้เรียกว่า ลูกฟักหรือเปล่าครับ ลูกโตมากเลย ถ้าหล่นใส่หัวเนี่ย น่า น่าจะได้รับอันตรายนะครับ อันเนี้ยลูกโตมากเลย
แม่อย่าไปจับติล่ะ
น่าน่าเอาไปทำ
เขาบ่ให้จับ
พวกต้มแกงมากเลยครับ
แม่หันหน้ามา เออ ถ่ายรูปให้ เออ
คุณแม่ถ่ายรูปอีกแล้วนะครับ โอเค ก็ถ่ายรูปให้คุณแม่ คุณแม่ชอบมากเลยนะครับ สงสัยอยากได้ไปปลูกที่บ้านนะครับ เนี่ย
เออ ใช่ละ
เดินชมไปเรื่อย ๆ ครับ ออนซอนหลายครับพี่น้อง ออนซอนหลาย จักแม่นเลาออนซอน ออนซอนครับ ออนซอนแหน่ ไปปลูกบ้านเราคือสิบ่งามคือหม้องเพิ่นปลูกดอกนะครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดน้อ งามหลายครับ งามหลาย ออนซอน เอาไปเฮ็ดกินนี่ โอ๊ย คือสิได้หม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ๊ย ออนซอนหลายนะครับ จักเพิ่นไปปลูกไว้แต่ แต่ยามใดเนาะ โอ๊ย อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเด้อครับเด้อ ที่ อั่น มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังแล้วลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กด Subscribe นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อู้หน่วยใหญ่แรงแม่
อันนี้ผมก็มีประมาณสองคลิปสามคลิปเนี่ยล่ะ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับการไปเที่ยวงานเกษตรอีสานใต้ ม.อุบลนะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตัวนี้แฮ่งใหญ่แรงนี่
นะครับ
อู้ นี่นี่แม่ใหญ่แรงนี่นี่
ใกล้สิจบคลิปแล้วพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
นี่นี่หน่วยนี่ใหญ่แรงนี่
อืมหน่วยนี้โอ้ย
แม่แม่ยืนนี่ถ่ายรูปให้
นี่ใส่
เออ นี่แหละ